ขุมทรัพย์จากพระโอษฐ์ ผู้ชี้ขุมทรัพย์ อานนท์ เราไม่พยายามทำกับพวกเธออย่างทะนุถนอม เหมือนพวกช่างหม้อทำแก่หม้อที่ยังเปียกยังดิบอยู่ อานนท์ เราจักขนาบแล้วขนาบอีกไม่มีหยุด อานนท์ เราจักชี้โทษแล้วชี้โทษอีกไม่มีหยุด ผู้ใดมีมรรคผลเป็นแก่นสาร ผู้นั้นจักทนอยู่ได้ คนเราควรมองผู้มีปัญญาใดๆ ที่คอยชี้โทษ คอยกล่าวคำขนาบอยู่เสมอไป ว่าคนนั้นแหละ คือผู้ชี้ขุมทรัพย์ละ ควรคบบัณฑิตที่เป็นเช่นนั้น เมื่อคบหากับบัณฑิตชนิดนั้นอยู่ ย่อมมีแต่ดีท่าเดียว ไม่มีเลวเลย
ขุมทรัพย์จากพระโอษฐ์ หมวดที่สอง ว่าด้วยการไม่สังวร ผู้นอกรีตเลยเถิด บาลีพระพุทธภาษิตตรัสแก่ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุที่ทำตนเป็นพระประจำสกุล เมื่อประกอบด้วยการกระทำห้าอย่าง ย่อมทำให้สกุลทั้งหลายหมดความรัก หมดความพอใจ ไม่เคารพ และไม่ตั้งไว้ในภาวะที่ควร ห้าอย่างอะไรกันเล่า ห้าอย่างคือ หนึ่ง วางท่าเป็นกันเองกับคนที่ยังไม่ถึงขนาดเป็นกันเอง สอง ทำตนเป็นเจ้ากี้เจ้าการในสิ่งที่ไม่ได้รับอำนาจมอบหมาย สาม คบคนฝ่ายปฏิปักษ์ สี่ ชอบพูดกระซิบที่หู ห้า ขอมากเกินไป ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุที่ทำตนเป็นพระประจำสกุล เมื่อประกอบด้วยการกระทำห้าอย่างนี้ ย่อมทำให้สกุลทั้งหลายหมดความรัก หมดความพอใจ ไม่เคารพ และไม่ตั้งไว้ในภาวะที่ควร แล จบขุมทรัพย์จากพระโอษฐ์